สวัสดีครับ ผมต๊อดจาก iphonedroid.net ครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่น่าตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าวันนี้เรามีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก Xiaomi นะครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนระดับเรือธงที่จะมาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูกันครับ ซึ่งรุ่นที่ผมพูดถึงนะครับก็คือ xiaomi 11T Pro นั่นเองครับ รุ่นนี้นะครับในงานเปิดตัว Xiaomi บอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนนะครับที่มาพร้อมกล้องสำหรับการถ่ายภาพเคลื่อนไหวครับ และนี่นะครับก็คือกล่องของ xiaomi 11T Pro ครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีเลข 11 ตรงนี้ครับ แล้วก็ที่มุมฝากล่องตรงนี้ครับจะมีบอก 108 ล้านพิกเซลนะครับเป็น Ultra Clear Camera ครับ แล้วก็ที่ฝากล่องตรงนี้นะครับจะมีชื่อ xiaomi 11T Pro นะครับ Sound by Harman Kardon ครับ เปิดกล่องด้านในออกมานะครับ ก็จะเจอกับกล่องที่ใส่อุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับเขาก็จะมีเข็มจิ้มถาดใส่ซิมมาให้ 1 อันครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเคสใสแบบนิ่มนะครับ แถมให้ในกล่องด้วยครับ และนี่นะครับก็คือตัวเครื่องของ xiaomi 11T Pro ครับ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับ ไปดูอุปกรณ์เสริมด้านในกันต่อก่อนครับ และนี้นะครับก็เป็นหัวชาร์จ 120 วัตต์ครับ ซึ่งเป็นหัวชาร์จที่ชาร์จเร็วมากๆครับ ตัวหัวชาร์จนะครับมีขนาดค่อนข้างใหญ่และก็หนักเหมือนกันครับ และอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เขามีให้นะครับก็คือสายชาร์จ USB Type C นะครับ เอาไว้ใช้กับหัวชาร์จ 120 วัตต์อันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเครื่องของ xiaomi 11T Pro กันต่อเลยนะครับ จะเห็นว่าด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีบอกสเปคที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ครับ นั่นก็คือมาพร้อมกับกล้องความละเอียดสูงสุด 108 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็รองรับชาร์จเร็วนะครับ 120 วัตต์ Xiaomi Hyper Charge ครับ หน้าจอนะครับจะเป็น 120 Hz ครับ AMOLED แล้วก็รองรับ Dolby Vision ด้วยครับ ส่วนระบบเสียงนะครับก็จะเป็นลำโพงสเตอริโอนะครับ Sound by Harman Kardon ครับ ชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะครับใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 888 5G ครับ เดี๋ยวเรามาลอกดูเครื่องด้านในกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือ xiaomi 11T Pro ครับ ฝาหลังนะครับมีความพรีเมียมมากๆเลยครับ สีที่เราแกะกล่องให้ดูกันในครั้งนี้นะครับเป็นสีเทาครับ ฝาหลังของรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบ 3D Curve ทั้ง 4 ด้านนะครับ มีความพรีเมียมแล้วก็สวยมากๆเลยครับ กล้องหลังของรุ่นนี้นะครับมีด้วยกัน 3 ตัวครับ แล้วก็เลนส์หลักนะครับมีความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้อง Ultra Wide นะครับมีขนาด 8 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็มีเลนส์ telemacro นะครับความละเอียด 5 ล้านพิกเซลสำหรับใครนะครับที่อยากดูฟีเจอร์กล้องแบบเต็มๆของรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์รีวิวไว้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูกันได้ครับสำหรับรอบๆตัวเครื่องของ xiaomi 11T Pro นะครับด้านบนนะครับก็จะมีลำโพงนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีข้อความเล็กๆ บอกว่า Sound by Harman Kardon ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นอินฟราเรดครับขอบด้านข้างด้านนี้นะครับก็จะมีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มปรับระดับเสียงครับขอบอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะราบเรียบไปเลยครับไม่มีปุ่มใดๆเลยครับแล้วก็ที่ขอบตัวเครื่องด้านล่างนะครับก็จะมีช่องถาดใส่ซิมตรงนี้ครับไมโครโฟน USB Type C นะครับแล้วก็ลำโพงอีกตัวหนึ่งครับส่วนด้านหน้านะครับก็จะมีกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซลอยู่ในหน้าจอตรงนี้ครับถาดใส่ซิมของรุ่นนี้นะครับจะรองรับซิมขนาดนาโนซิมจำนวน 2 ช่องครับแล้วก็ไม่มีช่องใส่เมมนะครับก่อนจะไปพูดถึงสเปคภายในนะครับผมว่าหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าหัวชาร์จ 120 วัตต์ที่มีขนาดใหญ่นะครับอยากรู้ว่าน้ำหนักมันจะหนักขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักให้ดูกันครับและนี่นะครับก็คือน้ำหนักของหัวชาร์จ 120 วัตต์ของ Xiaomi นะครับ ก็หนักประมาณ 200 กรัมครับ หรือว่า 2 ขีดนั่นเองครับ หน้าจอของ Xiaomi 11T Pro นะครับ มีขนาด 6.67 นิ้วครับ แล้วก็เป็นแผงหน้าจอแบบ AMOLED ด้วยนะครับ รองรับการแสดงผลระดับพันล้านสีเลยครับ ตัวหน้าจอนะครับ รองรับอัตรา refresh rate นะครับที่ 120 Hz ครับ รวมไปถึงรองรับ Dolby Vision แล้วก็มีลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ Sound by Harman Kardon ด้วยครับ ซึ่งฟีเจอร์ทั้งหมดนี้ก็น่าจะถูกใจสาย entertain อย่างแน่นอนครับ หน้าจอ 120 Hz นะครับ เวลาแตะหน้าจอหรือว่าเลื่อนหน้าจอนะครับ จะเห็นว่ามีความลื่นไหลและก็ smooth มากๆเลยครับ ส่วนตัวกระจกหน้าจอนะครับเป็น Corning Gorilla Glass Victus ครับที่มีความแข็งแรงทนทาน สมกับเป็นสมาร์ทโฟนระดับเรือธงของปีนี้เลยครับ สเปคภายในนะครับก็ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 888 5G ครับ รองรับ 5G แล้วก็ Wi-Fi 6 ครับ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูกันหน่อยนะครับว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับเวอร์ชันอะไรนะครับ Xiaomi 11T Pro นะครับมาพร้อมกับ MIUI เวอร์ชัน12.5 ครับ ซึ่งก็เป็น Android 11 นั่นเองครับ ความจุตัวเครื่องที่เราได้มานะครับเป็น 256 GB ครับ และก็ตัวแรมนะครับมีขนาด8 GB ครับสำหรับแกะกล่องพรีวิวของ Xiaomi 11T Pro ตัวนี้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เอามาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าความพรีเมียมงานดีไซน์ของรุ่นนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ และก็สเปคที่เป็นฟีเจอร์เด่นของรุ่นนี้ครับ ส่วนรีวิวแบบเต็มๆนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยครับ และสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ดูคลิปแกะกล่องพรีวิว Xiaomi 11 Lite 5G NE นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ในช่องของเราครับ รุ่นนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟน 5G ที่มีความบางและเบามากๆที่สุดจาก Xiaomi ในตอนนี้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้กดเข้ามาดูกันได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ